สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดินน้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยรัสไซนะคะ อันนี้กับไมค์นะคะไมค์ก็มี YouTube นะคะ YouTube ชื่ออะไรคะได้แต่ตอนนั้นไม่ได้บอกสักทีค่ะ
ยังยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
YouTube ชื่ออะไรคะ
อ่า ชื่อ My Gentle นะคะ ไปฝากติดตามได้นะคะ
โอเคค่ะ อุ้ยผัวเขาเราเขิน <laughs> อยากจะบอกว่าแพตรงนี้นะคะไม่ค่อยสวยเหมือนแพตอนที่ดินมานะคะ มันมีแค่ชั้นเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เนี่ย
รีบถอดนะ
แล้วคือตอนเนี้ยตรงนี้ก็คืองานดีนะคะ งานดีดูดูนะคะ เนี่ยเพลงเนี่ยงานดีค่ะ เนี่ยที่นั่งหันหน้าไปเนี่ยไม่ใช่นะคะมองผู้ชาย <laughs> ล้อเล่นว้ายผู้ชายถอดกางเกง
ใส่เสื้อไว้ด้วยนะสักใส่รอด้วย
เนี่ยค่ะทุกคน กินน้ำแดงค่ะ หงมานี่อยากเข้าช่องกับกูไหมหง มาเข้าช่องหน่อยสาวๆ bye bye นะคะ
สว ย
เอาอันนี้นะคะ เราสั่งข้าวผัดมากินค่ะเราเพิ่งมาถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงไหม
เที่ยงคืน เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งนะคะ ร้อนมาก แล้วก็เมื่อวานนะคะก็มีคนจมน้ำตายด้วย
คุณงงได้ไอ้สักอันนี้มันไม่มีที่รัดข้างล่างเนี่ย อันนี้มันไม่มีที่รัดข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวไปดูตอนตอนเราเล่นน้ำค่ะแต่ตอนนี้เรานั่ง
ไม่มีมันขาดหายหายเออนี่ไงเออว่ะ
นั่งดูก่อน
ทำไมกระผมมันร่วง
แต่ริน่าวันนี้จะน่าจะไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่า
ไปใส่ให้เรียบร้อยนะ
มันไม่ค่อยสบายร่างกายไม่ค่อยพร้อม เดี๋ยวจะเราจะให้ดูเพลงข้างหลังนะคะ งานดีมาก
สักยืนเป็นตรงนี้ดิเขาจะทำวิวน่ะโยงไปตรงนั้นน่ะ หันหลังหันหลัง ขอบคุณค่ะ ได้วิวดีมาก
ไม้ก็ลงไปกับมันเลย เป็นไรจมน้ำเหรอ เป็นไร เป็นไร น้ำมันไม่ค่อยสวยนะ ดูดูเพลงเนี่ยงานดีนะคะ เพลงงานนี่นะคะวันนี้เรามาเบ็ดเก้งสาวๆแล้วก็กระเทยอีกสองหน่อนะคะ นี่นะคะ
ให้ไอ้หน่อย
เนี่ยนะคะ สาวมีแต่สวยๆเลย น้อย มีแต่สวยๆเลยนะคะ อันนี้ภาษาไทยนะคะ เอกภาษาไทยนะคะ
นะคะ
อันนี้ภาษาอังกฤษ speak English ดิ
อังกฤษธุรกิจค่ะ Hello, my name is ธัญญาชิรัง
speak English ดิ ไม่มึงพูดดิว่าแบบวันนี้มาเล่นห้วยละไซ
Today I อุ้ยกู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 ไทยกูพูดไม่ได้
มึงแปลดิ มึงแปลดิลาบดิ เออ
มึงเดี๋ยว
Today I will
อ่ะบอกบอกว่าไม่ได้เจ้า
อ่ะใหม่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 
ไม่เอาเดี๋ยวเขาดราม่ากู
<laughs>
โนทะเลาะนะคะ
โนโนทะเลาะนะคะ เราไม่ไว้กันนะ
เดี๋ยวนะ
Today
Today
เออ
Today I'm going ไม่ถึง we we are going to ห้วยระไซนะคะเอ่อ
วันนี้นะคะเรามาเที่ยว
สุรินทร์ province
ยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
อาจารย์แปลดีไปทำไม
วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่ห้วยระไซค่ะจังหวัดสุรินทร์
หรือว่า นะคะ อันนี้เอกภาษาไทย อันนี้เอกภาษาอังกฤษนะคะ แต่เถียงกันตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ไมค์กำลังจะโดดนะคะ
ง่ายมีแต่เกงขาสั้น
ก็ใส่กางเกงขาสั้นลงเล่นเลย
เออ
นี่นะคะ คิตตี้ ตอนนี้ถึงเวลากินของพวกเขาแล้วนะคะ เมื่อกี้หมดเวลาถ่ายรูปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาไปเปลี่ยนกางเกงจะเล่นน้ำแล้วนะคะ
อ้าวเขาไม่เอาเมนูไปให้เหรอ
เอากลับคืน ตลกเอากลับคืน
เอาอะไรกลับ
เมนูเอามาแล้วเอากลับ
ใคร
มึงสุกที่อะไร
ไม่ที่จริงมันมีมันต้องเมนูละแพเมนูละแพ
เออใช่เมนูอ่ะ มันบอกว่าสุกเนี่ยคือสุก
นี่นะคะ
อร่อยปะ
อืม
หน้ากูเฮี้ยมากอ่ะ
ไอ้แซกอ้วนแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปแทนที่มุกเลยเนี่ย
อืม อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ปลาทั้งนั้น
ยังไงเหรอ
เผ็ดนะเนี่ย
มันไม่มีอะไร
นี่นะคะ
มันมันสวยนะแบบว่าแบบที่นั่นมีนี่
อืม อืม ทุกคนมาเป็นแฟนเลย
น้อยจะงบเหลือแล้ว
มันจะเดินไปชนไหม
เท้าแจกคนละคู่ไปเลยอะ
อ่า
แล้วก็ซื้ออะไรแจก
คลิปนี้กับเพื่อนนะคะ
มันไม่มีคนเรียน
หน้าตอนมาอย่างสวยตอนนี้เริ่มเยิ้มแล้วนะคะ ร้อนมาก เดินไอ้หน่อยไฮไลท์ตรงจมูกจะหายหมดแล้วเพราะร้อน ตอนมาปุ๊บจมูกกี้แบบสวยมาก ตอนนี้เริ่มออกแล้ว <laughs> สาวอ้อม
อืมกันเลือกดิคุณก็เลือกไปเลย
ไหมอร่อยไหม
อร่อยมากมากแต่ข้างล่างไม่มีอะไรนะเป็นแบบโล่งๆแบบ
เผ็ดมาก
เหมือนเป็นห้องคอมมั้ง
ไม่ใช่นางเอกไม่ใช่นักเสพแต่เรื่องความรัก เราใหญ่เข้ามาอกหักเพราะคำว่ารักเราก็จากไป
น้ำ
หน้าแบบกิเลสมากทุกคน
น้ำที่มันมีหลายๆสีอ่ะ
แต่จริงๆหน้าเราไม่ได้อย่างนี้นะ เป็นเพราะแสงนะคะ
กูคิดจะต้องไปทำเรือแสงโซยไหม
เดี๋ยวกินก่อนนะคะ
หน้ากู
ไม่ ไม่ ผู้ชายทำไมเขาใส่เสื้อผ้าดูจังอะ
เฮ้ยฮะ ไปบอกเขาดิพี่ถอดเสื้อหน่อยได้ไหมคะ ตัดให้หน่อยได้ไหม ไม่เห็นหน้ากูใช่ไหม แล้ว
ทุกคนนะคะเรามาเล่นน้ำแต่เล่นไม่ได้นะคะเล่นได้แค่นี้ ขาวไหมดำเหรอ
โอ้เชือกมันพันขากู
อันที่จริงเราไม่ได้ดำขนาดนี้นะ นะ
อย่า
มันพันขากูเออได้แล้วได้แล้ว
อันที่จริงเราไม่ได้ดำขนาดนี้โซ่ อย่าให้น้ำโดนกูนะ เราเล่นน้ำนะคะเราต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะจะได้เล่นนั่งตรงนี้นะคะ
เมื่อไหร่จะลงคะ คุณกิตติศักดิ์
คุณเฮอมากเลยนะ
ไม่ไม่อยาก
ปล่อยมันลอยแพไปนั่นแหละ
ว่าอยากไป
พี่คะหนูอยากขี่เรือนะคะ พี่คะหนูอยากขี่เรือแต่หนูไม่มีตังค์เล่น พี่คะหนูอยากขี่เรือค่ะพี่ขาหนูอยากขี่เรือน่ะ
ตังดึงอีกตังดึงอีก
อ่า
ดึงอีกดึงอีกไป
เขาหาอะไรเหรอ
บันไดเลยพี่บันได
ใกล้แล้วเนี่ย
เขาหาอะไรเหรอไม่
เขามาตรวจดูหรือเปล่า
ไม่เขาขึ้นไม่ได้อ่ะ ไอ้หอมกูขึ้นไม่ได้
เขาไปน้ำไม่เป็นเด้อพวกนี้ต้องเชื่อเขา ตักออกตักออก
พอนะน้องเขา เฮ้ยเพื่อนน่าอยากเล่น
เล่นเลยพอ
วัวสระเยอะเลย
ดูหน้าเขาอะ ของไอ้ดูหน้าเขาอ่ะ
ไปนะคะลอยแพไปแล้วนะคะ แล้วก็ถีบส่งมันไปค่ะ สาดมาเลยเต็มเต็มโทรศัพท์มาเลย ตอนนั้นมีคนแปลงร่างแล้วนะคะ คนนี้ครับเขามาเขาไม่มาเล่นกับเราเลยครับอันนี้นะครับเราจะทำการโชว์นะ
ร้อนอ่ะ
โชว์ให้ดูเลย อย่าเพิ่งลง
สาวยากออกมาไอ้ไม้เองต้องลงไปในน้ำนะไปอยู่
เดี๋ยว
แล้วกูจะได้ลงไปเอาอันนั้นด้วย เออ
ไปเลยหญิง
นี่จะห่วงยางไว้หน่อย
หญิงมันจะล็อกสะโดนอ่ะ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น เฮ้ยเขาไม่กล้าไป
ชูชีพล้างอยู่
แซ่บเขาไม่กล้าไป ไอโซในเสื้อมึงไอหงทำไมเสื้อใหญ่จัง ไอหงไอโซกางเกง
ทุกคนเราไม่ได้เล่นนะคะ
ห้ามปล่อยนะ
เพื่อนเราเล่นนะคะ
ปล่อยเลย เอากูตกในกระเป๋า
กระเป๋าไหนคะ กระเป๋ามึงอยู่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์ สาวๆโบกมือทักทายหน่อยสาวๆอีหง
ฮะปล่อยอีนี่ กูรู้สึกว่ากูกำลังจะตาย
ความรักนะคะคนเข้ามาเป็นแฟนกันนะคะ
เฮ้ยไม่ห้ามปล่อยปล่อย
พี่โซก็ครีมเริ่มออกจากหน้าแล้วค่ะ
ครีมมันไม่ได้ออก
เอ็งเล่นอะไรใกล้เทเองไปเลยเลย ไม่เอา
นี่นี่แฟนเรานะคะ
เป็นเรายิ้มหน้าสดเลยไม่ดีเลยเนี่ย
เอ้าพลอย ทักทายหน่อยพลอย มีแฟนยังคะ
มึง
มีแต่เมีย
อุ้ย
เราเล่น
มีแต่เมียมาซ่าสงสัยกูเหรอว่าเมียเขานี่
นะไปแล้วเนี่ย
นี่นะคะ มันไม่จมหรอกมีชูชีพอยู่
ไม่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 ใจชูชี
อะไรนะลงไปเพื่ออะไรลงไปแค่นั้นเพื่ออะไรเล่นที่บ้านก็ได้ป่ะ
อีเล่นมึงลงมามึงมาทำไมมึงไม่มา
อ๋อมึงมาทำไมไม่มาอยากไปอยู่แต่ว่ามันเป็นไงก็เลยไม่เล่นโอ้ยจับมือกันอีกอุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ยทุกคนโมเมนต์เนี้ยล่ะอุ้ยคิตตี้
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
คิตตี้ถึงกับดึงกางเกงเลยอะทุกคน <laughs> เอ้ย อิจฉาจังเลยคนมีแฟนเนี่ยพี่โซก็เดินไปคนเดียวเลยนะคะ สายเดี่ยวเลยอ่ะว่ายน้ำไปโชว์หน่อยเดี๋ยว
ไปน้ำพนมมือ
ว่ายน้ำว่ายน้ำลูกเออนั่นแหละว่ายน้ำแบบนั้นแหละเออ สามรอบสามรอบสาม เออคิตตี้ อย่าเพิ่ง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 แล้วกูไปทีมมึง
มึงทำบาป
กูไม่ได้ทีมกูหลอกเล่น นู่นไปแล้วกูยังไม่ได้ถ่ายเลยไอเวนนี่ ดูน้องน้องน้องสนุกไหม สนุกไหมไม่สนุกหรอทำไมไม่ใส่เสื้อนะไม่ร้อนนี่ จะเป็นปลาแดดเดียวแล้วนี่ ร้อนจน ขนาดไม่ได้เล่นยังแสบผิวเลย บ่อยเนาะ อืม คิตตี้
ผู้ชายคนเดียว ผู้ชายคนเดียว
ซัก หงกระโดดดิ ว้าอีโซไปคิดว่าช้างตกน้ำ อีโซนึกว่าช้างตกน้ำเสียงดังปู อ่ะต่อไปน้องไม้บ้าง
มึงมันขาดกูกูมีสิทธิ์ตายไหมวะ
ไม่เอาอันดีเอาดีๆนี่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 
ของใคร
ของใครก็ใส่ไป
กูโสโครก มึงเอามึงเอาลำโพงหันไปทางน้ำใส่มาเพื่อไม่ให้มันตี
น้อยหันลำโพงไปกับบานมันนี่
เต้นด้วย
อ่ะเต้นเร็ว
ไปเต้นวันนี้แล้วกระโดดลง
ไปไหม นี่เหรอเนี่ยเอาไม่ได้ เขาขึ้นไม่ไหวดิ ลืมแล้ว
ไอ ไม่ร้อนหรอ
ป่าร้อนมากเลยค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรหัสใหม่ เป็นสองแปดตัว
แดดร้อนมาก
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ดูบานาน่าโบ๊ท
ถ่ายถ่าย
ดึงกลับมาดึงกลับมา
อ้อมถ่ายถ่ายวีดีโอไว้เยอะๆแล้วไปก็ส่งไป เฮ้ย
หน้าโบ๊ทพอไหม
ลงแดดนะทากันแดดยัง
ปล่อยปล่อยเขาลอยแพ
ปล่อยลอยแพ้
เออไม่ไม่ไม่
ปล่อยลอยแพ้ไปไกลเลย
แบบปล่อยให้ไปไกลๆก่อนนะแล้วค่อยดึงกลับอ่ะ ไปเลย
อีหงนั่งทับเหรอ
ไปอีก ไปไปอีก เอ็กก็จะเก็บ
เออ นั่นแหละใส่เสื้อชูชีพโอ้ใส่เสื้อชูชีพ ใส่ชุด ชูชีพ แล้วอยู่บนบก number one มาก
อีก
ฮอตมาก
เรายื่นไปข้างหน้าเราสามารถได้แต่แบบ
อย่าเล่นมานะโบล่ะแบบไม่คว่ำอ่ะ แบบธรรมดาแต่อย่าขี่อ่ะ
ไปอีก
นี่ไปแข่งกับเรือหรือไง พอแล้ว
ตอนนี้บรรยากาศร้อนมากนะคะทุกคน
เราไม่มีอะไร
ไม่ไหวไหวไปกลับไปกลับมาสิบรอบอ่ะ พร้อมเลย
อยากไปอ่ะ อยากไปอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วเหรอ พี่เต้ต้องปิดจมูกไว้นะ
ไม่งั้นน้ำเข้าจมูก
มึงมึงกูอยากไปอ่ะ ถ้าไปแล้วมึงจะดึงจมูกไว้แรงๆทำไม เอาไม่ไปแล้วเหรอ ใครไปไหน หนูอยาก
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะตอนกลับมาแต่ว่าอากาศมันร้อนนิดหน่อยนะคะ
<laughs>
เนี่ย ลงมันจะจมไหม
สาวตาลไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เพื่อน เพื่อนของเราที่มาวันนี้นะคะ
อันนี้เพิ่งลงแป๊บเดียวเองน่าจะเขียวอยู่
มันไม่มีไอเป็ดที่ตอนเล่นเหมือนทุ่งกุลาเนาะ
กูจำใครได้กูจำได้แล้ว
<laughs>
ไม่ใช่เป็ดจะเป็นยูนิคอร์นจำได้
ใครความ
มึงแหละแล้วกูก็มีรูปมึงตอนนั้นแบบ เต็มเลย
ตีลังกาให้ตอนนั้นคบกับใครเนาะ ไม่พูดดีกว่าของตายแล้ว ก็แค่ขยะ สนุกเขาเละ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้ตอนนี้เรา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 เล่นเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ กลับเฮือนแล้วนะคะ จะกลับเมืองขึ้นนะคะ นะคะ อันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องรินน้อยด้วยนะคะ
นี่ลง ยูทูบ
ใช่แล้วค่ะ บ๊ายบายหน่อยทุกคนบ๊ายบายหน่อยเร็วปิดปิดกล้องให้หน่อย บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ็ดด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังดังเลยเพิ่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เพิ่งพนา